สสาร เมื่ออยู่ในรูปของผลึก อะตอม ไอออน หรือโมเลกุล มันจะยึดติดกันเป็นเครือข่าย จะเป็นรูปทรงเลขาคณิต รูปทรงมันเป็นเลขาคณิต เรียกว่า lattice lattice ก็คือผลึกที่มันเป็นรูปทรง เพราะมันจับกับสสารในรูปของผลึกนะพอมันเป็น lattice แล้ว ถ้ามันมีขนาดใหญ่ มันจะมีรูปทรงเฉพาะตัวอย่างนี้ พิมเสนการบูร มันจะมีรูปทรงเฉพาะตัว ถ้าเป็นอย่างนี้เราเรียกคริสตัลใช่ไหมมันก็ฟังดูหรู มันมาเป็นเครื่องประดับได้ คริสตัลเป็นที่นิยม ลักษณะอย่างนี้ แต่สามารถที่จะใช้ผลิตจากสารที่เป็นพวกพลาสติกอย่างนี้มันไม่ใช่คริสตัลแท้ อันนี้เป็นเทียม แต่ลักษณะมันมาทำเป็นรูปทรงที่เป็นคริสตัลหรือผลึกได้ อย่างนี้ก็เหมือนกัน เป็นพลาสติก สารเคมีคนละตัวกัน ถ้าเราพูดว่าคริสตัลมันดูมีราคา แต่พอเรามาพูดคำว่าผลึก เนี้ยผลึก เครื่องประดับเราคือผลึก เขาก็ไม่พูดกัน ใช้คำว่าคริสตัลดีกว่า แต่ที่จริงก็คือตัวเดียวกัน